มาเช็คอาการปวดหัวไมเกรนกันนะคะ ก่อนที่จะไปฟังนะคะ ฝากกดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ สาเหตุของการปวดหัวไมเกรนเนาะ จริงๆอะสาเหตุเนี่ยบอกแน่ชัดไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีสาเหตุในการปวดไมเกรนที่แตกต่างกันนะ แต่ว่าคนที่ปวดไมเกรนบ่อยๆนะคะ จะพอทราบเนาะว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เราปวดนะคะ เช่นบางคนเจออากาศร้อนๆเป็น อากาศหนาวๆเป็น เจอฝุ่น เจอฝนนะคะ หรือว่าเป็นพวก พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างเงี้ยนะคะ ในช่วงนี้เนาะ คนที่เป็นไมเกรนก็อาจจะกำเริบเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีการรักษาไมเกรนอย่างแรกเลยก็คือหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เราเป็นเนาะ หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นก็จะได้ไม่เป็นไมเกรนเนาะ ไมเกรนนะคะไม่สามารถรักษาหายขาดได้นะ เรามาเริ่มดูนะคะว่าอาการของไมเกรนเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะมีอาการปวดตุ๊บๆเนาะ ปวดตามการเต้นของชีพจรนะคะ จะปวดเป็นฝั่งเดียว หรือว่าจะปวดสองฝั่ง หรือว่าปวดสลับกัน หรือปวดพร้อมกันทั้งสองฝั่งอย่างนี้ก็ได้นะคะ อาการปวดไมเกรนเนี่ยบางคนก็จะปวดทั่วหัวนะ ปวดนานด้วยนะคะ บางคนเนี่ยนานเป็นชั่วโมง บางคนนานเป็นวันนะคะ แต่ก็จะไม่นานเกินสามวันนะ จะมีอาการนำก่อนการปวดไมเกรนนะคะ เช่นเห็นแสงวิบวับตาผ้ามัวนะคะ จะมีอาการก่อนที่จะเป็นไมเกรนประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ มีอาการคลื่นไส้อาเจียนร่วมด้วยนะคะ บางคนเนี่ยถ้ามีอาการอาเจียนออกมา อาการของไมเกรนก็จะดีขึ้นนะคะ บางคนจะมีอาการแบบเวียนหัวอย่างนี้นะคะ ตาไม่สู้แสงนะ เจอแสงก็จะแบบลืมตาไม่ขึ้นนะคะ อาการที่พบได้น้อยเนาะ บางคนเนี่ยก็จะมีอาการชามือ ชาหน้าอย่างนี้นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้เกิดบ่อย แล้วก็อาจจะไม่ได้เกิดทุกคนนะ และอาการก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ เมื่ออาการไมเกรนทุเลาลงเนาะ หากว่าใครนะคะ มีอาการเข้าข่ายการเป็นไมเกรนแบบนี้นะคะ ให้รีบทานยารักษาไมเกรนเนาะ เพราะว่าหากว่าทิ้งระยะเวลานานนะคะ อาการไมเกรนเนี่ยมันจะยิ่งแย่เนาะ การทานยาเร็วที่สุดเนี่ยก็จะออกฤทธิ์ได้เร็วกว่าการที่จะรอว่าเดี๋ยวนอนพักสักนิดนึงแล้วค่อยกินยาก็ได้ อันนี้อาการก็จะหายช้าลงนั่นเองนะคะ
ถ้าชอบสาระดีๆจากหมอยาอยากเล่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ